ควรจะสังเกตสักหน่อยหนึ่งว่าไอ้ภาษาธรรมะนี่ มันมันมีความหมายตามแบบของภาษาธรรมะชาวบ้านเข้าใจไม่ได้ เช่นชาวบ้านเขาจะถือว่าเรามีโลกเราอยู่ในโลกเราเรามีโลกเราอยู่ในโลกโลกนี้ที่ตลอดเวลา แต่เดี๋ยวนี้ผมพูดว่าเรายังไม่มีโลก จนกว่าเราจะสร้างโลกอะไรขึ้นมา เป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่มันพูดกันคนละภาษา ไอ้โลกที่เขาว่ามันมีอยู่เนี่ย มันก็เหมือนกับไม่มีอ่ะ ถ้าจิตไม่ไปจับฉวยสร้างสรรยึดถืออะไรขึ้นมามันเท่ากับไม่มี แล้วมันก็ไม่เป็นอะไรด้วย เดี๋ยวนี้อวิชชากิเลสตัณหาอะไรในภายในของเรา ไปสร้างไปจับฉวยมาสร้างขึ้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยความยึดถือนั่นเอง นั้นจึงมีโลกตามแบบที่เขากล่าวไว้ในพระคัมภีร์หลายชื่อหลายหลายโลกแล้วก็แต่ละโลกก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น แล้วก็ไม่พ้นไปจากความหมายที่ว่าขึ้นชื่อว่าโลกแล้วต้องแตกทั้งนั้น เพราะคำว่าโลกนั่นแปลว่าแตก แตกได้แตกแน่ จะไป ไปรักใคร่อะไรอาวรณ์อะไรกับมัน มันเป็นสิ่งที่ต้องแตกและแตกแน่ๆ มีรูปโลกกามโลกรูปโลกอรูปโลกเข้าใจสิแล้วก็เห็นว่ามันแตกแน่แล้วก็เลยไม่ ไม่ไปยึดถือเอาโลกนั้น เราก็อยู่เหนือโลก ถ้าทำได้เด็ดขาดลงไปเด็ดขาดจริงๆไม่กลับหลังอีกก็เป็นพระอรหันต์ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ต้องการให้อวดอ้างถึงขนาดนั้น ขอร้องแต่ทำไปให้ดีที่สุด ไม่ให้ขาดระยะจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นก็ช่างหัวมัน แต่ว่าขอให้ทำให้ดีที่สุด ในการที่มีจิตใจอยู่เหนือโลก ที่ไปอ้างทำให้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละจะยิ่งจะยิ่งไม่เป็นเลย เพราะมันมันไปสร้างโลกแบบอื่นสร้างโลกมายาแบบอื่นขึ้นมาอีก หวังที่จะไม่เป็นอะไร ไม่หวัง จะใช้คำหวังที่จะไม่เป็นอะไรเนี่ยฟังยากใช้คำว่าไม่หวังที่จะเป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้อะไรไม่เสียอะไร ไม่เป็นทาสของอะไร จิตเป็นอิสระก็เรียกว่าจิตหลุดพ้น